นะเนี่ยแล้ว
หลายๆคนถามนะครับว่าตรงเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงเอ็ม <laughs> มันมีอะไรที่มึงคิดว่าควรจะต้องมาเปิดตรงนี้
รายการเรามันต้องแบบยิ่งใหญ่ไงอลังการ
ไอ้สัตว์
ใหญ่ดิพื้นที่กว้างๆ
อ๋อสมมติมาจังหวะพูดเข้าเนี่ยเดี๋ยว สวัสดีครับนี่คือรายการใหม่ของพวกเรานี่คือรายการวอกแวกกินลับๆ กินลับๆนี่คือรายการกินลับๆที่เป็นรายการที่ผมแบบตั้งใจที่จะทำมากเทปนี้เป็นเทปแรกแล้วก็เป็นเทปที่ผมอยากจะ celebrate การอยู่ที่รามคำแหงมาครบ 20 ปีของชีวิตผมรามคำแหงนี่คือเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าครึ่งชีวิตอ่ะเพราะผมอยู่ปราจีน 20 ปีผมอยู่รามคำแหงอีก 20 ปีคือรามคำแหงเนี่ย แล้วเสียงมันได้เหรอวะ
ได้เสียงเข้าเต็ม
เอาไปถึงเสียงกู้เข้าเต็มๆแต่ผมจะบอกว่ารามคำแหงเนี่ยสิ่งที่ผมอยู่มา
เสียงรถเนี่ยเข้าเต็ม
20 ปีแล้วผมชัดเจนที่สุดคือเป็นดินแดนเป็นยุทธจักรของ เป็นยุทธจักรของอาหารเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาหารอร่อยที่อยู่ที่นี่นี่คือ อาหารอร่อยที่อยู่ที่นี่คือ อาหารอร่อยที่อยู่ที่นี่คือเป็นอาหารเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้กินลับๆเทปแรกรามคำแหงพาไปดูนะครับสุดยอดก๋วยเตี๋ยวลับๆไป วันนี้ผมจะพาไปโดยรถ Volvo XC40 และนี่คือนวัตกรรมยานยนต์ที่คนจับจองกันข้ามปีครับพี่น้องไฟฟ้าเพียวๆคันนี้ 100% ไม่ต้องปวดหัวกับราคาน้ำมันอีกต่อไปแล้ว และถ้าถามว่าแรงไหมผมบอกได้เลยว่าคันนี้ระดับซุปเปอร์คาร์ครับเหยียบเป็นมาปรูดปราดชาร์จไฟครั้งหนึ่งวิ่งได้ 420 กิโลเมตรยาวไป ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั่นก็คือ Volvo XC40 Pure Electric มาแล้วครับศึกแห่งยุทธภูมิอาหารเส้นแห่งถนนรามคำแหงมาตรงนี้เลยครับร้านแรกเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนายส่วน location ไปมาสะดวกครับอยู่ต้นซอยสวนสยามฝั่งสุขา2เลยครับเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นยาจีนหอมคลุ้งไปทั่วซอยเลยครับใครชอบเอ็นแก้วร้านนี้คือโอ้โหโนหนึ่งครับกินลื่นเป็นเยลลี่เลยครับเอ็นแก้วที่นี่แนะนำครับสั่งหม้อไฟไปเลยครับจุกๆใครกินเครื่องในก็รับประกันความฟินกันไปเสียอย่างเดียวครับที่จอดรถหายากมากแม่เอ้ย แต่ถ้าอยากกินของแท้ๆต้องยอมแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงใจจ้า กูบอกเลยนะว่าลับสุดร้านนี้ กูเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิ่งที่กูทำคือกูต้องแบบหาคู่แข่งกูในละแวกนี้กูบอกให้ว่านี่คือคู่แข่งอันดับหนึ่งของกู คือที่นี่เนี่ยน้ำซุปเขาก็เป็นน้ำซุปแบบถ้าเป็นภาษาก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็คือเชงเชงแบบสดชื่น อย่างงี้ เมื่อกี้ที่พี่บอกไว้คือเขาไม่ได้ออกมาเป็นแบบที่หนึ่งของยุทธจักรที่แบบออกมาแล้วแบบกูงี้แต่ว่าเขาเป็นสายบุญ สายบุญคือกินแล้วรู้สึกเข้าถึงง่ายอร่อยง่ายแล้วก็มีความเข้มข้นแต่ไม่ได้แบบตราหน้าว่าแบบกูลูกชิ้นเนื้อมึงต้องมาที่กูไม่ใช่ด้วยความคอมโพมไมซ์ของเขาอะทำให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่พี่รู้สึกว่าเป็นที่หนึ่งในย่านรามคำแหงสำหรับพี่ที่ชอบมากคุณดูเอ็น นี่เอ็นอย่างนี้นี่คือไม่เข้าแพทย์ก็คือวิศวกร
ทำไมเอ็นดีมาก
เอ็นดีมาก เอ็นที่นี่นุ่มเลยนุ่มเหมือนคุณเคี้ยวเยลลี่อ่ะผมชื่นชอบมากร้านนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าร้านลับไหมเพราะว่าจริงๆก็เป็นร้านดังในหมู่คนรามคำแหงแต่ว่าเท่าที่ไป search มายังไม่ค่อยเห็นแบบอยู่ใน YouTube อยู่ในอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองมาชิมมาทดสอบแล้วก็มาบอกกันว่า work ไม่ work ร้านลับๆร้านแรกคือที่นี่นะครับในส่วน แต่รถคันนี้มันมีนี่ Volvo on call กดทีเดียวปั้งขึ้นมาเนี่ยเราก็ติดต่อ call center เขาได้เลย
หมายถึงเราถามข้อสงสัยได้เลยเหรอคะ
ทุกอย่างน้องไม่ต้องห่วงนี่กดปื๊ดงี้อึ๊บ
โอ้
สวัสดีครับป๊อปวอ MW ครับ มีอะไรครับ
พี่มาแบบนี้ผมตกใจตายห่าเลยนะพี่
โอ้ยนี่มันเป็นระบบของ Volvo เขานะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่กด on call พี่จะมานั่งตรงนี้กับผมตลอดเลยเหรอ
ก็ไม่เสมอไปครับ แต่ว่านี่เป็นระบบมาตรฐานที่พี่ทำให้ป๊อปมั่นใจได้ว่าทุกเส้นทางของป๊อปจะมี Volvo on call ไปกับป๊อปด้วย แต่วันนี้พี่มาพิเศษให้ อยากจะมาตอบด้วยตัวเอง
เนี่ย อันนี้อธิบายคนก่อนว่าไม่ใช่มึงกด on call ตรงนี้นะพี่วอจะไปทุกคันนะไม่ใช่นะคือกด on call ตรงเนี้ยคุณโทรได้เลยคุยกับ Volvo ได้เลยแต่วันนี้พี่วอเนี่ยคือคนที่ดูแลผมมาตั้งแต่ผมเริ่ม
ครับ ครับ
test drive ที่บ้านพารถมาให้เจอพาไปลองขับแล้วก็วันที่ส่งรถพี่วอมาเองด้วย
ต้อง แน่นอนครับ เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านรู้สึกวางใจว่าเราไม่ใช่แค่ส่งมอบรถอย่างเดียวนะครับ เราส่งมอบประสบการณ์ด้วยครับ วอแนะนำนิดนึงนะครับวอเนี่ยมาจากVolvo
ครับ
MW1 นะครับ เราอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ
การดูแลเขาน่ารักจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสประสบการณ์ที่น่ารักกับทาง Volvo
MW1 ครับ
MW1 Volvo MW1
สาขานนทบุรีบางบัวทองครับ ไปลองไปขับไปชมไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ
วันนั้นพี่ป่าเข้าไปพี่ป่าก็โทรมาชื่นชมรถคันนี้ให้ฟังเธอ
อืม
คันนี้นี่คือดีมากนี่คือตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตเธอที่ทำให้ฉัน
โอ้โห
วันนั้นก็ขับรถไปแล้วรถ10ล้อเบียดแล้วเขาก็ตกใจสิ่งที่รถ
ครับ
Volvo ทำคือรถชะลอความเร็วให้ปื๊ดทันที
ทันที ครับ
แล้วลดเสียงเพลงทั้งหมดแล้วก็แบบเหมือนประคองรถให้อยู่ในเลน
อุ้ยเหมือนจาวิสอะพี่
ครับ รถต้องการเตือนว่าณขณะนั้นเราต้องโฟกัสที่ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นแล้วครับ ของเราเนี่ยมีระบบ Test at Home นะครับ เพียงลูกค้าที่สนใจนะครับ คลิกลงทะเบียนเข้ามาหรือโทรติดต่อมาที่ Volvo MW1 เนี่ย ทางเราจะมีน้องๆนะครับ เข้าไปแนะนำนัดหมายนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลให้ครบพร้อมกับรถทดลองขับครับ คุยเรื่อง Volvo คุยกับวอได้เลยครับ
เยี่ยโอ้โหนี่เขามี concept เอ้ยเขามี concept เว้ย
แน่นอนครับ
โอเคใครมีปัญหาอะไรยังไงนะครับก็ไปติดต่อพี่วอได้ตามที่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับแล้วพี่วอให้ผมส่ง อ้าวเดี๋ยวนะ ปิมเช็คดีว่าพี่วอแกเป็น X-Men ป่าวะเนี่ย จะไปก็ไปจะมาก็มากูงงไปหมดแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ทำไมถึงเป็นโกบูรถซิ่ง
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเห็นว่ามันเปิด24ชั่วโมงแล้วรถซิ่งชอบมากินไง
โกบูนี่คือรู้จักมาเป็นแบบ13-14 ปีแล้วนะ
โกบูนี่ผมกินตั้งแต่ม.3
โอ้
กูกินตั้งแต่ป้าแกยังแบบยังสาวๆอยู่เลย
ผมกินตั้งแต่ปู่ย่าตายายแกแบบเพิ่งจีบกัน
กูกินตั้งแต่ตรงเนี้ยยังเรียกว่าสยามประเทศ
ผมกินตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่เป็นแผ่นดินก้อนเอเชียเลย
กูกินตั้งแต่โลกเนี่ยไม่ยังเป็นกลุ่มการ์ดอยู่เลย เอาสิมึงจะไปไหนเอาสิไอ้สัตว์
ผมยอมก็ได้เฮ้ย
หนูกินตั้งแต่หนูยังเป็นอสุจิอยู่เลย
ร้านที่2ที่เราจะไปตรงนี้ก็คือร้านโกบูรสซิ่งสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำนานประจำคนเที่ยวกลางคืนครับสมัยเฮียยังเล่นดนตรีกลางคืนนี่โอ้โหวันไหนตังเหลือๆนะครับเฮียต้องแวะมาจัดก่อนนอนทั้ง2ถ้วย ถ้าใจเฮียแนะนำจริงๆแล้วนะครับอยากจะซิ่งต้องซิ่งให้สุดก็คือใส่ไข่ลวกไปเลย2ฟองเน้นๆนะครับเพราะว่าพริกเผาที่นี่เขาเจ้มจนแล้วก็โอ้โหไข่มันๆนัวๆเข้าไปเติมความหยินหยางเฮียบอกเลยโอ้โหรสซิ่งสดๆ ต้องบอกอย่างนี้นะคุณต้องปรุงก่อนชิม เอ้ยชิม
ชิมก่อน
ก่อนปรุง <laughs> เพราะว่าเขามีรสชาติอยู่เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ชิมก่อนปรุงมีโอกาสที่คุณจะพลาดในการที่เติมอะไรบางอย่างมากเกินไปแต่ว่าความเข้มข้นเหมือนเดิม
ซุปอ่ะผมชอบ
น้ำซุปแบบ
มีอะไรอีกที่มีหมูเต๊ะ
อืม
มันขายกับเอ้า
ถูกแล้ว
ทำไมกูมี2อันวะ
กลมกล่อมแล้วนะ คนไทยอ่ะเวลากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่ชอบเติมน้ำปลาก่อน อันเนี้ยไม่ต้องเลยนะ อันนี้กินก่อนเลยถ้าเกิดสมมติว่าคุณเติมน้ำปลาไปก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นเค็ม เพราะอันเนี้ยเขาพอดีแล้ว
เอาคือร้านนี้เหรอผมว่าจอดในนี้ก็ได้
เรา
เหล่ากุ้ยเหล่ากุ้ย
เดี๋ยว วนอีกที เขาบอกร้านก็ชื่อเหลากุ้ยครับ
เรียบร้อยพริก
ร้านที่ 3 นะครับทุกคนเหลากุ้ยบะหมี่อัศวิน ร้านนี้ถ้านับระยะเวลาการเปิดแล้วอาจจะเปิดมาไม่นานเท่าร้านแรกๆนะครับแต่ว่าตำนานความอร่อยคนแซ่ซองทั่วหลังมอรามเลยครับทางเข้านี่บอกได้เลยเหมาะสมกับกินลับๆของพวกเรามากนะครับเพราะว่าโอ้โหเป็นไงฮะเดินเข้าหลังร้านไปเลยสิคะบรรยากาศก็เหมือนตำรวจพาไปทำแผนนี่แต่ว่ารสชาติบะหมี่ร้านนี้นะครับถ้าจะให้นึกเปรียบเทียบกันผมจะนึกถึงนี่เลยครับบะหมี่สไตล์ฮ่องกงนิดๆนะครับบะหมี่เส้นเล็กๆยิ่งเมนูเด็ดของร้านก็คือบะหมี่ผัดซอส XO โอ้โหได้แต่ลองโอ้โห เย็ดแม่มร่อยคาด <laughs> นี่ใช่ร้านเหลากุ้ยปะครับ
เหล่ากุ้ย
เหลากุ้ยเหรอแล้วมันแปลว่าอะไรนะพี่
แปลว่าร้านเก่าแก่
อ๋อร้านเก่าแก่
แต่ถ้าตามตัวอักษรมันแปลว่าผีแก่
อันนี้ก็เป็นบะหมี่นะบะหมี่แห้งที่นี่นี่คือบะหมี่นี่เขาจะแบบเส้นเล็กมาอย่างนี้เลยบะหมี่ไข่เส้นเล็กนี้
ย่าไหมคะ
feel มันมีความคล้ายกับบะหมี่โรงเรียนบะหมี่รถไฟอ่ะที่แบบมันมีความหวานติดมาเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณอ่ะสัดส่วนมันอร่อยนะอร่อยมากเลยนะผมว่าถ้าแบบจะชวนคุณพ่อคุณแม่มากินอ่ะคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่านี่คือรสชาติของแบบ 20-30 ปีที่แล้ว ผมขออนุญาตไปทางนี้หมี่ผัดซอส XO หอมกระทะมากๆมึงดูปู และนี้อันนี้คืออันที่เขาให้มาเขาไม่ได้ให้กูซื้อนี่แหละ แต่ว่าเขาแนะนำว่าเป็นอันนี้
เป็นไงคะ
แต่ว่าในวันนี้นะถ้ามาเนี่ยใน3เมนูเนี้ยถ้าให้เลือกพี่เลือกอันนี้อันนี้ก็คือแบบ number one
น้องเหมือนกันกลิ่นมันติดจมูกมาก
เพราะมันเปิดอยู่ตรงนี้ ร้านฮ่องกงที่ใฝ่ฝัน ทอดเส้นแต่ว่าตัวราดหน้าเป็นแบบราดหน้าแบบไทยลองดูสั่งดูได้เลยครับคนสนใจอะไรแบบไหนมาที่ร้านนี้เหล่ากุ้ยอัศวิน เหล่ากุ้ยบะหมี่อัศวิน เทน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  เนี่ยเหมือนรู้ซีน เหมือนรู้ซีน ร้านที่ 4 ชอบะหมี่ ร้านนี้ผมเจอโดยบังเอิญครับเพราะว่าขับรถเข้าซอยราม118มาแล้วก็โอ้โหเจอนี่เลยครับคนต่อแถวยาวไกลมากเลยผมก็เลยลองวัดดวงลองดูสักทีดิว่ามันจะเด็ดจริงหรือเปล่านะครับบอกเลยเด็ดดวงมากค่ะ ถ้าคุณชอบบะหมี่เกี๊ยวสไตล์ราดน้ำหมูแดงนะที่นี่ตอบทุกโจทย์ครับจะหมูแดงจะหมูกรอบปูเกี๊ยวโอ้โห ล้วนเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ และปัญหาเดิมมาอีกแล้วครับสำหรับร้านลับๆนั่นก็คือที่จอดรถหายากมากจริงๆแนะนำเลยนะจอดไกลนิดเดินเอาหน่อยไม่ขวางทางคนอื่นไม่โดนเขาด่าด้วยสบายใจครับ ช่วงเย็นๆน่ะละแวกนี้เป็นละแวกที่คนมายืนคนกลับมาจากทำงานอ่ะมายืนซื้อกันถ้าใครอยากจะมาแบบสบายๆชิวๆมาช่วงนี้บ่ายสามอย่างพวกเราตอนที่ผมมาย้ายอยู่ซอยเนี้ยเหมือนจะขายแค่ช่วงเย็นป่ะฮะ
ใช่ใช่เพิ่งมาเปลี่ยนตอนโควิดรอบแรกค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ที่ร้านไม่มีให้กินในร้านนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามาก็คือซื้อกลับบ้าน วันนี้ก๋วยเตี๋ยวที่เราไปอ่ะ4สไตล์เลยนะ สไตล์ของอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบออกอาหารจีนที่กินบะหมี่กับน้ำราดของหมูแดงอ่ะ แล้วก็น้ำราดหมูแดงเขาก็ค่อนข้างหอมหวานเลยนะ ผมกินมาตลอดเนี่ย ดีเลย ตัวหมูสับในเกี๊ยวก็อร่อย แล้วก็หมูกรอบ
อุ้ย
แล้ววันนี้ปูก็นี่ถ้าใครไปกินผมก็แนะนำว่าสั่งนี้เลยเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ชื่อว่าอะไรนะ
เต็มเครื่องเต็ม
เต็มเครื่อง
เต็มเครื่องก็คือมีครบทุกอย่าง
เครื่อง
ผมว่าอันเนี้ยเด่นที่เครื่อง แต่เขาลวกบะหมี่อร่อย ไม่แฉะไม่เละเอาแป้งออกดี อันนี้ร้านนี้ทำได้ดีเลยนะ คือตอบโจทย์เลยบะหมี่เกี๊ยวใครชื่นชอบราม118
คือบางร้านอะถ้ามันอยู่นานแบบสมมุติเขาทอดไว้นานแล้วไอ้ตัวแข็งๆข้างบนเนี่ยมันจะเหนียวแต่อันนี้ crispy มาก
ส่วนเมื่อกี้ที่เราเห็นหมูแดงที่เราตื่นเต้นกันมากเพราะหน้าตาหมูแดงดีมากเนี่ยก็นี่มา
จะลองชิม
แต่นี้ต้องกินกับน้ำแดงของมันจะพอดี
อร่อยเอาจริงๆคือถ้าคนที่ไม่ชอบกินอะไรมันๆมากอ่ะอันนี้คือดีมากเลย
ผมถือว่าผ่านมาตรฐานคือไม่ได้แห้งกระด้างแล้วก็มีกลิ่นสโมกติดแต่ถ้าวัดกับหมูกรอบด้วยคะแนนแล้วเนี่ยหมูกรอบคือแบบ
นำ
แล้วก็ตัวน้ำเขาที่กินด้วยกันเนี่ย very good วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับวอกแวกกินลับๆก็มาถึงจุดนี้แล้วจบเทปแรกแล้วถ้าคุณชื่นชอบยังไงหรือมีย่านไหนที่อยากให้ผมไปหรือมีอาหารร้านลับๆแนะนำมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปวอกแวกวอกแวกวอกแวกกิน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 ลับๆลับๆกิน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 แล้วไปเจอใหม่ครับวอกแวกกินลับๆแพ้แพ้